สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันพุธที่ 29 นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันค่ะ หลังจากทองคำเนี่ยทุบลงมาแบบเยอะมากๆเนาะ เมื่อวานก็ทุบลงมาเยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคนเป็นหมื่นจุดเลยทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะเริ่มกังวลนะคะ ใครที่ถือทองอยู่เนี่ยยังไงดีล่ะทองคำเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะ
เวลาสมองมันขุ่นมันคิดอะไรออกไหมมันเห็นความจริงไหมมันเห็นสิ่งที่สร้างสรรค์ไหมไม่เห็นใช่ปะแล้วมันก็เลยทำให้แต่ละคนน่ะตื่นมาชีวิตเป็นไงคะเจอแต่ความวุ่นวาย เจอแต่สิ่งที่เป็นเรื่องราวลบๆเจอแต่ความเครียดมันไม่เคยได้นิ่งเลย โชคดีเลยที่ตอนนี้เราเป็นเราแบบนี้เราได้คอนเนคตัวเองได้อยู่กับตัวเองอ่ะมันเห็นความรักที่เรามีให้กับตัวเองนั่นแหละค่ะมันก็จะทำให้หลายๆคนสังเกตเห็นเนาะว่าพี่แบบโอ้โหสดใสมากเปล่งปลั่งมากทั้งๆที่เราก็รักตัวเองอยู่แล้วอ่ะมันเป็นความรักแหละที่ออกจากตัวพี่ไปอ่ะแล้วทุกคนเห็นแล้วรู้สึกว่าโหพี่เต้ยกลับมาความรู้สึกที่ทุกคนสัมผัสถึงอ่ะก็คือเปลี่ยนไปจนทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเห็นพี่เต้ยแล้วสดใสมากเฮ้ยอยากไปบ้างจังซึ่งเร็วๆนี้ 8-9 พฤศจิกาพี่ตั้งใจไว้แล้วว่าพี่จะทำแคมป์ Bravo Trader Retreat ก็จะถ่ายทอดเรื่องนี้เข้าไป Trader Retreat เนี่ยตั้งใจจะทำอยู่แล้วเนาะก็คือเป็น Bravo Camp ที่เรามีทุกปีอยู่แล้วซึ่งปีนี้ก็จะเอาเรื่องนี้ค่ะเข้ามาเสริมให้กับเทรดเดอร์ได้เรียนรู้กันคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณที่เปลี่ยนไปจริงๆค่ะ
เช่นเคยค่ะ พาทุกคนมาเริ่มต้นจาก Time Frame Day นะคะ ก็จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยทองทุบลงมาก็จริงนะคะ แต่ปัจจุบันที่ทุบลงมาหาโซนหรือว่าแนวรับราคานะคะ ที่อยู่แถวๆประมาณ 3,900 นะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นการเด้งระยะสั้นนะคะ หรืออาจจะเป็นการไซด์เวย์กรอบที่กว้างขึ้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาโฟกัสก่อนว่าการเด้งของเขาตรงเนี้ยใครเทรดในตลาด CFD ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเทรดต่อยังไงได้บ้างเนาะอ่ะ Time Frame Day ปรับตัวลงมาหา 3,900 แล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ตั้งแต่ตี 5เปิดตลาดมาเนี่ยพุ่งๆสุดๆนะคะ 4 ชั่วโมงกันบ้าง 4 ชั่วโมงอ่ะเดินทางกันเป็นขาลงมาแบบเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อวานก็เช่นเดียวกัน การที่กราฟเนี่ยปรับตัวลงมานะคะ แล้วก็มาติดแนวต้านแถวนี้นะคะ แล้วก็สร้างเบสแล้วก็ล่วงลงไปเลยเนี่ยทำให้ไหลลงไปแบบดุมากๆนะคะ หลายคนก็น่าจะได้เซลล์มาก็ยินดีกับกำไรด้วยนะคะ จนปัจจุบันเนี่ยกราฟราคาดีดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ลงไป 3,900 ปุ๊บนะคะ ปรับตัวขึ้นนะคะ ทุบตอนเช้าแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อนะคะสำหรับ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงยังคงมีต้านมีโซนแถวนี้อยู่นั่นเองแถวประมาณ 4005 นะคะ ก็ไม่เป็นไรเราวางไว้ก่อนนะคะ มีโอกาสอาจจะปรับตัวลงมานะคะ แบบนี้อาจจะขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็ย่อเพื่อที่จะไปต่อก็ได้นะคะ อันนี้มุมมองสำหรับ 4 ชั่วโมงเนาะยังไม่มีอะไรมากนะคะ แต่ก็ยังคงมีโซนนี้แหละที่เป็น key สำคัญให้เขาอยู่เหมือนกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโซนนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ากราฟเนี่ยจะทำการ action อะไรใดๆ แล้วก็ปรับตัวลงมาแบบฟึบฟับนะคะอาจจะต้องรอดูกันไปนะคะสำหรับกรอบโซนกรอบนี้ ยังไม่มีอะไรนะ แต่ถ้าเกิดด้านมาเกิด Classic Divergence หรือว่าสัญญาณการกลับตัวใน supply ก้อนนี้เนี่ยเราก็จะทับมือหน้า buy ไว้ก่อนนะคะ ก็อาจจะหันไป sell สั้นแทนเนาะ1ชั่วโมงบ้างนะคะ ใน time frame 1ชั่วโมงปัจจุบันเนี่ยก็กราฟราคาเนี่ยยังคงติด demand พวกนี้อยู่นะคะ ติด demand อยู่นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเล็งเอาไว้นะคะว่า 3970 เป็น key ที่น่าสนใจ ทางนี้ทางนั้นควรจะสร้าง base ไว้ด้วยเนาะอ่ะ1ชั่วโมงแถวนี้นะคะ มีโอกาสที่จะยก low ยก high ให้ได้เหมือนกันนะคะทุกคนเพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้เนาะแต่ 4 ชั่วโมงยังฟอร์มตัวไม่เสร็จนะอ่ะต้องรอก่อนวันนี้ขอพาทุกคนไปดู 30 นาทีนะคะ ใน time frame 30 นาทีเนี่ยแถวนี้นะคะ 3970 ถ้าชุดตรงนี้เนี่ยมีการพักตัวแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปย่อเพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครรออยู่เนี่ยแนะนำรอแถว 3970 รอให้มันเกิด demand รอให้มันเกิด imbalance ที่ชัด แล้วย่อ buy กันไป ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และอีกภาพหนึ่งถ้าไม่เกิดภาพนี้ล่ะ มีโอกาสจะวิ่งออกข้างแบบนี้นะคะ แล้วค่อยเลือกทิศทางได้ ค่อยเลือกทิศทางขึ้นหรือลงได้เช่นเดียวกัน วันนี้ก็มี 2 มุมมองประมาณนี้เลย ที่อยากจะฝากทุกคนเอาไว้นะคะ รอ pattern ก่อน ตอนนี้เป็นเวลา7โมงกว่านะคะ อาจจะยังไม่มี pattern ชัดเจน เดี๋ยวรอก่อนละกัน แต่มาให้มุมมองทุกคนแต่เช้านะคะ เพราะวันนี้มีภารกิจต่อนะคะ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยที่อยากฝากทุกคนเอาไว้ ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เวลาสมองมันขุ่นมันคิดอะไรออกไหมมันเห็นความจริงไหมมันเห็นสิ่งที่สร้างสรรค์ไหมไม่เห็นใช่ปะแล้วมันก็เลยทำให้แต่ละคนน่ะตื่นมาชีวิตเป็นไงคะเจอแต่ความวุ่นวาย เจอแต่สิ่งที่เป็นเรื่องราวลบๆเจอแต่ความเครียดมันไม่เคยได้นิ่งเลย โชคดีเลยที่ตอนนี้เราเป็นเราแบบนี้เราได้ connect ตัวเองได้อยู่กับตัวเองอ่ะมันเห็นความรักที่เรามีให้กับตัวเองนั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้หลายๆคนสังเกตเห็นเนาะว่าพี่แบบโอ้โหสดใสมากเปล่งปลั่งมากทั้งๆที่เราก็รักตัวเองอยู่แล้วอ่ะมันเป็นความรักแหละที่ออกจากตัวพี่ไปอ่ะแล้วทุกคนเห็นแล้วรู้สึกว่าโหพี่เต้ยกลับมา ความรู้สึกที่ทุกคนสัมผัสถึงอ่ะก็คือเปลี่ยนไปจนทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเห็นพี่เต้ยแล้วสดใสมากเฮ้ยอยากไปบ้างจัง ซึ่งเร็วๆนี้ 8-9 พฤศจิกาพี่ตั้งใจไว้แล้วว่าพี่จะทำแคมป์ Bravo Trader Retreat ก็จะถ่ายทอดเรื่องนี้เข้าไป Trader Retreat เนี่ยตั้งใจจะทำอยู่แล้วเนาะก็คือเป็น Bravo Camp ที่เรามีทุกปีอยู่แล้ว ซึ่งปีนี้ก็จะเอาเรื่องนี้ค่ะเข้ามาเสริมให้กับเทรดเดอร์ได้เรียนรู้กัน คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณที่เปลี่ยนไปจริงๆค่ะ